แต่ไม่เลิกปฏิบัติ ขอหลวงพ่อช่วยชี้ทางตามจริตนิสัยให้ด้วยค่ะ
ไม่ผิดหรอกนะ แต่อะไรที่เราติดอยู่คอยรู้ไว้ อย่างเราติดการประคองจิตให้นิ่งเนี้ยเรารู้ไว้อย่าไปแต่งมันขึ้นมานี่เป็นภพภพหนึ่งนะ ที่กำลังเป็นอยู่เนี้ยคือภพนะ เป็นภพของนักปฏิบัติเป็นภพที่แสนดี ที่ใครๆเข้าใฝ่หากัน แต่ภพนั้นไม่ว่าจะดีพิเศษประณีตแค่ไหนพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนอุจจาระนะ เราอย่าไปเอาภพวิเศษวิโสอะไรคืออุจจาระก้อนหนึ่งเท่านั้นมองมันไปอย่างนั้นเลย อย่าติดตรงนี้ นะให้รู้อยู่นะว่าติดในภพอันนี้ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้ พอจะรู้ไหมว่าเราสร้างภพขึ้นมาอันหนึ่ง นะ ถ้ารู้ถ้ารู้ก็เอาตัวรอดแล้วละ นะ เบอร์สาม
เบอร์3ช่วงนี้มีโทสะบ่อย เหตุเกิดจากพ่อ เมื่อ
เห็นอะไรนะ
เหตุเกิดจากพ่อ คุณพ่อครับ เมื่อก่อนคอยสอนตัวเองว่าถ้าไม่มีนิสัยเหมือนกันก็คงไม่เกิดมาเป็นลูกพ่อคนนี้หรอก มาช่วงหลังคำสอนนี้จิตมันไม่ค่อยฟัง ขอคำแนะนำค่ะ
<laughs> ไม่ต้องไปนั่งแก้นะ รู้มันเข้าไปตรงๆเลย อย่างใจมันโมโหพ่ออย่างเงี้ยนะสมมตินะ ก็รู้ว่าจิตมีโทสะ รู้ของเราเองไม่ต้องไปนั่งแก้รู้อย่างที่มันเป็น นะ ถ้านั่งแก้ก็คือเรารักดีเกลียดชั่ว รักดีก็ต้องหามจั่วนะ หนักนะไม่ใช่ไม่หนัก ให้ดูเข้าไปตรงๆอย่างขนาดนี้จิตมันปลื้มมันมีปีติรู้สึกไหม นะมันมีปีติก็รู้ว่ามีปีติเห็นไปปีติเป็นของแปลกปลอมเข้ามา ต่อไปมีโทสะเกิดขึ้นเราก็เห็นโทสะเป็นของแปลกปลอม ต่อไปพอเห็นพ่อมีความรู้สึกขึ้นมาเราก็เห็นนะความรู้สึกนี้ก็เป็นของแปลกปลอม นะ อย่าเห็นนะความรู้สึกนึกคิดเท่าไหร่มันของปลอมทั้งนั้นแหละฝันฝันเอา อย่าไปหลงกลกับมัน นะ ไม่ต้องนั่งแก้จิตนะ จิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น อย่างเบอร์สองยังคอยประคองจิตให้นิ่งๆอยู่นะต้องระมัดระวังตัวนี้เบอร์สอง เอาเบอร์สี่ เบอร์สามภาวนาได้ดีนะสองก็ดี แต่ติดกันคนละแบบ เบอร์สามติดไปข้างหน้า เบอร์สองดึงเข้ามาข้างใน ไปคนละด้านกันเอาเบอร์สี่เบอร์สี่รู้ไหมไปทางไหน เนี่ยเบอร์หนึ่งเขาเข้ามาข้างในเบอร์สองเขาไปข้างหน้า เบอร์สี่ไปทุกทิศทุกทาง นะให้รู้ทันเลยจิตวอกแวกวอกแวกเนี่ยรู้ทันนะ รู้ทันเอายังไม่ได้ถามเอาถามก่อน
เบอร์ 4 ปฏิบัติในรูปแบบโดยการดูกาย
อืม
เกิดสภาวะภายในกายชัดเจน
อืม
บางครั้งสมาธิดีจะรู้ลมเคลื่อนไหวเป็นสาย
อืม
จากจมูกเข้าร่างกาย
อืม
เหมือนหนังจีนกำลังภายใน
อืม
สักพักแล้วดับไป
อืม
แต่ยังไม่เห็นไตรลักษณ์
อืม
ระหว่างวันมีสติอยู่ที่ฐานกายด้วยความผ่อนคลาย
อืม
ชอบอยู่กับสุข ทุกข์น้อยลง
อืม
เห็นกิเลสโทสะเกิดขึ้น
อืม
ยังมีหลงอยู่เป็นระยะ
อืม
ขอหลวงพ่อชี้จุดที่ต้องแก้ไขด้วยค่ะ
เวลาทำกรรมฐานนะเราไม่ได้มุ่งที่สงบนะ เรามุ่งให้เกิดสติ งั้นเราทำกรรมฐานไป แล้วจิตเราไหลไปคิดรู้ทันจิตถลำไปเพ่งรู้ทันนะ ให้สติมันเกิดเราฝึกเอาสติไม่ได้ฝึกเอาอันอื่นหรอก เราจะพัฒนาสติให้เร็วขึ้นว่องไวขึ้น นะ อย่าไปบังคับจิตให้นิ่ง ออกมาซิออกมาอยู่กับโลกปกติได้ไหม ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหวาน โหยิ้มน่ากลัว นะ ตรงเนี้ยจิตเป็นปกติอยู่ตรงนี้ นะ อย่าไปแต่งมัน อย่างนี้ทั้งวันไม่ดีนะ พอเราแต่งให้ไปอยู่ตัวนี้พอมันหลุดจากตัวนี้คราวนี้มันฟุ้งแหลกเลย นะเพราะเราไปบังคับให้มันนิ่งมันก็จะเหวี่ยงกลับมาทางฟุ้ง เราอย่าไปบังคับจิตมันนะ ทำกรรมฐานของเราไปสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง หายใจให้หลวงพ่อดูซิ